สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ แปลตัวเลขนะครับ หน้าปกจริง ปกสรุป เอาเน้นๆ เม็ดเดียวชุดเดียวนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ งวดที่ผ่านมาปกจริงปกสรุปให้โชค สองหก ตรงๆนะครับ แล้วก็ในตัวเลขนะครับที่เป็นปกจริงก็ให้ แปดเจ็ดเจ็ดแปด ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าบนเข้าล่างนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ รวมถึงข้อมูลนะครับในหน้าภาพหน้าปกนะครับ ลพบุรีก็ให้ หกสองหก นะครับ สามตัวตรงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ งวดนี้ ไปดูกันนะครับว่าหลังจากที่ได้ปกจริงมานะครับ จะมีตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ ให้ ได้เน้นเป็นตัวเด่นกันนะครับ เอาละครับสำหรับปกจริงนะครับ เชฟ ใช้ ปกนี้นะครับในการแปลนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวเลขที่นำมาแปลนะครับ เก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เป็นตัวเลขที่เชฟ เน้นให้เป็นชุดเด่นนะครับ จริงๆก็มีตัวเลขที่น่าจับตามองอย่างตัวเลขด้านล่างนะครับ ที่เคยเข้าบ่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น ความ อัศจรรย์นะครับ เวลาที่นำภาพหน้าปกมาแปลทีไรตัวเลขตรงจุดนี้ก็มักจะเป็นตัวเลขนำโชคอยู่ เป็นประจำเลยนะครับ เอาละครับ สลาก สรรสร้างเพื่อชุมชนนะครับ ชุมชนเกาะกลางเขตคลองเตยนะครับ ใน ปกตัวอย่างนะครับ เชฟได้นำเรื่องราวข้อมูล นำมาเล่าสู่กันฟังไปแล้วนะครับ แต่ว่าอ้าว ก็อาจจะมีหลายๆท่านนะครับ อาจจะยังไม่ได้ดูปกปกเอ่อที่เชฟแปลในช่วงต้นงวดนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับสำหรับชุมชน เกาะกลางนะครับ ก็อยู่ ที่ตั้ง หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ก็มีเบอร์ติดต่อนะครับ สถานที่ติดต่อนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ห้า เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้า สี่สองหก เก้าเจ็ดสองสาม นะครับ ก็จับตาดูสำหรับ ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ให้โชคบ่อยอยู่นะครับ ในที่ สาม ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ จากการสำรวจนะครับ ก็มี ห้าสิบเจ็ด หรือ ห้าสิบแปด ครัวเรือนนะครับ แล้วก็มีประชากร สองร้อยเจ็ดสิบ หรือ สองร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ อันนี้ก็ ที่เป็น สอง ข้อมูล เพราะว่า จากการดูข้อมูลเนี่ย เชฟก็ หาข้อมูลมานะครับ ก็จะมีข้อมูลที่ไม่ค่อยตรงกันอยู่นะครับ เอาละครับ กรุงเทพมหานครเป็นภาพหน้าปกนะครับ ก็ตามที่เชฟได้วิเคราะห์ไปตั้งแต่ต้นงวดนะครับว่า งวดนี้มีนัยสำคัญอยู่นะครับ เพราะว่า หลังจากที่ ภาพหน้าปกนะครับไม่ได้ลงเรื่องราวของกรุงเทพมหานครนานมากนะครับ กลับมาลงกรุงเทพมหานครนะครับในช่วงของใกล้ๆนะครับใกล้ๆวันก่อตั้งครบรอบวันก่อตั้งกรุงเทพมหานครนะครับ คือทุกปีเนี่ยยี่สิบเอ็ด เมษายนจะถือว่าเป็นวันคล้ายวันสถาปนากรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองสามสองห้า ในรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ในรัชกาลที่หนึ่งนะครับก็นับเอาปีนี้ก็สองร้อยสี่สิบสองปีนะครับ ซึ่งยกให้เป็นจังหวัดตั้งแต่ปี สองสี่ศูนย์แปด นะครับหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปีในปีนี้นะครับ แล้วก็จัดระเบียบเป็นนครนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหนึ่งห้า นะครับ หรือว่า ห้าสิบสอง ปี นะครับผู้ก่อตั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับหรือว่ารัชกาลที่หนึ่งนะครับศาลากลางหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามนะครับ หนึ่งเจ็ดสามถนนดินสอแขวง เขตพระนครนะครับ ก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่า ภาพหน้าปกเป็นกรุงเทพมหานครนะครับน่าจะมีนัยยะสำคัญอยู่นะครับ ซึ่งก็ใกล้ ครบรอบวันสถาปนากรุงเทพมหานครด้วยแล้วก็จริงๆนะครับ รัชกาลที่หนึ่งเองท่านก็พระองค์ท่านก็มีวันคล้ายวันพระราชสมภพคือเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบ มีนา สองสองแปดศูนย์ คือปีที่พระองค์ท่าน พระราชสมภพนะครับแล้วก็สวรรคตวันที่ เจ็ด เมษายน สองสามห้าสอง ขณะมีพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับ หก เมษายนเป็นปีที่พระองค์พระองค์ท่านครองราชย์นะครับแล้วก็ถือเอาว่า หก เมษายนเป็นวันจักรีด้วยนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นพระองค์ท่านเป็นต้นราชวงศ์จักรีนะครับ แล้วก็พระองค์ท่านก็ถือว่าเป็นผู้ก่อตั้ง กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น บุค มีส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พระองค์รัชกาลที่หนึ่งครองราชย์ยี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วันนะครับสวรรคตวันที่ เจ็ด เมษายนกันยายน สองสามห้าสอง นะครับ เอาละครับได้ข้อมูลในปกที่หนึ่งนะครับไปดูปกที่สองกันก่อนนะครับ ปกที่สองปกแบบการกุศลนะครับปกจริงเชฟใช้ปกนี้นะครับในการในการแปลนะครับ ก็ลองดู หน้าปกตัวเลขหน้าปกนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะตรงนี้นะครับ สองศูนย์เจ็ดนะครับหรือว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เป็นภาพที่อยู่ในหน้าปกแบบการกุศลนะครับ ตอนต้นงวดนะครับเชฟก็ได้นำข้อมูลนำประวัติคร่าวๆนะครับแล้วก็ ข้อมูลตัวเลขที่อาจจะเป็นตัวแปรนะครับที่น่าสนใจมาฝาก ไปย้อนดูกันนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะแพทยศาสตร์ ก่อตั้งอยู่ สถานที่ตั้งนะครับ หนึ่งสองสาม หมู่ สิบหก ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม นะครับ ขึ้นต้นด้วย ศูนย์สี่สาม นะครับ สามสี่แปด แปดแปดแปด ศูนย์สี่สาม สองศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ รหัสไปรษณีย์ สี่หมื่นสองพัน นะครับ สำหรับคณะแพทยศาสตร์นะครับ ก่อตั้งวันที่ เก้า กันยายน สองห้าหนึ่งห้า นะครับ ก็ ห้าสิบเอ็ด ปีย่าง ห้าสิบสอง นะครับ ก็จะครบ ห้าสิบสอง ในเดือนกันยายนนะครับ ที่ตั้งของคณะแพทยศาสตร์นะครับ หนึ่งสองสาม หมู่ สิบหก จังหวัดขอนแก่น สี่หมื่นสองพัน นะครับ รหัสไปรษณีย์ นะครับ จับตาไปที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์สี่สาม คือเบอร์ที่ขึ้นต้นนะครับ จริงๆก็วันสถาปนานี้ก็จะไปตรงกับ ปีสถาปนากรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ปีจัดระเบียบนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เอาละครับ ไปดู ไปดูตัวเลขปริศนานะครับ ที่ที่ซ่อนอยู่ในภาพหน้าปกนะครับ โอ้ วันนี้นะครับ ขึ้นมาเด่นชัดเลยพอเป็นปกจริงนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตอน อ่า ที่เห็นภาพปริศนาเนี่ยในปกตัวอย่างเนี่ย คือชู เสื้อยืดคอกลมทีไรมักจะมีศูนย์นะครับ อันนี้คือในมุมแรกนะครับ แต่พอมาดูภาพปกจริงนะครับ มันมีตัวเลขชุดหนึ่ง สามตัวที่ขึ้น ขึ้นมาแบบค่อนข้างชัดเลยนะครับ ก็เลยทำให้มีความมั่นใจลึกๆนะครับ ว่างวดนี้เม็ดเดียวหางเดียวนะครับ นะครับ เม็ดเดียวหางเดียวน่าจะเป็นชุดนี้นะครับ เก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ น่าจะเป็นเม็ดเดียวในงวดนี้นะครับ พอดูจากภาพหน้าปกที่เป็นปกจริงแล้วนะครับ ตัวเลขเหมือนกับลอยขึ้นมาว่า น่าจะเป็นชุดนี้นะครับ นะ หลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็น เก้าสามเจ็ด ไหม หรือ เก้าสามหนึ่ง ไหมนะครับ นะ จริงๆก็พอจะมองได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นเลขสามนะครับ แต่ในมุมมองส่วนตัวนะครับ เชื่อว่า เก้าหนึ่งเจ็ด น่าจะเป็นเม็ดเดียวในงวดนี้นะครับ ยิ่งไปดู คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะมองเห็น เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง อะไรเนี่ยลอยขึ้นมานะครับ หรือว่าจะเป็น สามเจ็ดแปดแปดสามเจ็ด นะครับ หรือว่า เก้าสามเจ็ด อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่เกินนี้นะครับ ใน คิว อาร์ Code นะครับ เอาลองดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ นะครับ สำหรับปกจริงนะครับ ปกจริงนี้ก็ เป็นปกสรุปนะครับ ให้โชค สาม ตัวมาแล้วมากมายนะครับ ไปดูปกที่สองกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสรุปตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ปกที่สองนะครับ ตามมุมมองส่วนตัวอาจจะมองเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือ นะครับ ถ้าไม่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็อาจจะเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ ว่าปกนี้ถ้าให้ จับผิดภาพนะครับก็อาจจะไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่นะครับตามมุมมองส่วนตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะมองเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับก็เป็นไปได้อยู่ นะครับเอาละครับไปดูเลข สถิติย้อนหลังกันนะครับยิ่งไปเทียบกับเลขกำลังวันนะครับงวดที่แล้วแปดเจ็ดเจ็ดแปด มาตรงนะครับสำหรับสองตัวล่างแล้วก็สองหก ก็มาตรงสำหรับสองตัวบนนะครับ เดี๋ยว ไปดูที่ เลขย้อนหลังสถิติย้อนหลังของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี่สองงวดหลังนี่เบิ้ลนะครับแล้วก็ติดติดสี่ สามงวดเลยนะครับติดสี่ สามงวดเลยนะครับ นะครับงวดหนึ่งสิงหาคมเนี่ยเป็นห้าเก้าสี่นะครับ แล้วก็สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ ปีหกหกนี่เองนะครับก็เป็นสี่ ห้าสามนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยสิบหกตุลาคมสี่สี่หกนะครับแล้วก็สองตัวล่างนี่มีสี่ สามงวดติด สามงวดหลังนะครับ ส่วนหนึ่งเมษายนนะครับ สี่ปีหลังนะครับสี่ปีหลังนี่ก็เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ เพราะว่า นะครับเพราะว่าตรงเลขกำลังวันด้วยนะครับตรงเลขกำลังวันที่เป็นวันจันทร์ของงวดนี้นะครับวันจันทร์ด้วย แล้วก็ย้อนหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเจ็ดศูนย์อยู่ นะครับมีมีเจ็ดมีศูนย์แล้วก็โดยเฉพาะโดดเด่นมากๆก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์มีมาทุกงวดนะครับในสี่ปีหลังนะครับในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ อ่าโดยปีหกสามนี่มาสองตัวเลยนะในหกตัวนะครับแล้วก็ปีหกสี่ก็เป็นเจ็ดศูนย์นะครับปีหกห้าก็เป็นอยู่อยู่ตัวหน้านะครับแต่ว่าก็มาสองตัวล่างนะครับหนึ่งศูนย์ นะครับอยู่ตัวหน้าเก้าเจ็ดศูนย์นะครับก็เป็นเจ็ดกับศูนย์อีกแล้วนะครับแล้วก็ปีล่าสุดนะครับ เก้า เจ็ด อ่า ศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์มาสองตัวนะครับเป็นศูนย์ แปด นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับตอนต้นงวดเชฟให้เก้าหนึ่งห้าเป็นตัวเด่นนะครับ แต่พอมาดูปกจริงนะครับ ขอให้เป็นสองหางนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ เป็นเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งห้านะครับตัวรองคือเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าศูนย์ห้านะครับก็ขอให้เป็นแถวหน้าเลยนะครับ นะครับเน้นสองหาง ถ้าเม็ดเดียวก็คือแอบ เทใจไปให้เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ถ้าเน้นสองหางก็คือเก้าหนึ่งห้าอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเน้นสามหางก็เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์ห้าเป็นหางที่สี่นะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับหกสี่สอง หกเจ็ดสอง เจ็ดห้าสอง ห้าเจ็ดสี่นะครับ นะครับก็เน้นย้ำชุดสองตัวก็ได้นะครับ สำหรับงวดนี้หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์ สองเจ็ด สองห้า ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์ห้า หนึ่งเก้า หนึ่งห้าและเจ็ดสี่นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลการวิเคราะห์ของเชฟนะครับจะให้โชคสามตัวปังๆสามตัวตรงๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับจนจบคลิปวิดีโอ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสุดท้ายนี้เชฟก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ